ผู้ใหญ่ผู้สูงอยู่มันเฒ่าก็เลยเตี้ยลง
เว้ยเป็นนุ่มขึ้น
โอ้ยเป็นนุ่มขึ้น
โอ้
ก็เหมือนไหวครับพ่อครับแม่
ผมจะเสีย
พูดถึงก็มาพอดีรูปหล่อของพ่อ พ่อว่าจะไปบ้านเธอไปหาพ่อกับแม่เธอมิธุระจะไปคุยกับพ่อกับแม่เธอ
มีธุระอย่างไรครับพ่อ
คือว่ามันเป็นแท็กซี่ตั้งใจฟัง คือมัน
นี่อย่างครับพ่อ
เจ้าว่าจะคือเถ่าไปก็คือเถ่า
ว่าสิไปกัน อึกอักอยู่หั่นล่ะ คือจังสี่ดอกคำเหมือน สิบบ้านซาหาบ้านลือ แม่ก็ฮู้ดีอยู่ว่า เจ้าสองคนกับนวลพิมพ์นี่ฮักมักกัน แต่ว่าหูหน่อยแม่ประเด็นยินความบดีมาสได้ลูกผู้นั้นเว้าจังสั่นผู้นี้เว้าจังสี่โอ้ย ภาษาลูกมีอิ่มไผสิมาเอาอยู่นี่พะนาวา แม่ก็เลยใจบ่ดีสนอกคำเหมือน แม่ก็เลยคิดว่าอยากให้เจ้านี่ มาขอมาแต่งนวลพิมพ์ให้มันแล้วมันทัวเจ้าสิว่าจังไดล่ะคำเหมือน
พ่อครับแม่ครับ
ครับ
เรื่องนั้น คำเหมือนผมมีปัญหาอย่างเลยครับ
ใจเย็น เรื่องมาหมันแม่แตงเนี่ย
ครับพ่อ
มามาป่านนี้
บ่มีปัญหา
แต่ว่าที่คำเหมือนมากเมื่อนี้นะ สีมาขอลาพ่อกับแม่และกันนวลพิมพ์นะครับ
เอ้า ล่าไปใส่ละลูก
คือว่าคำเหมือนนะ สิขอเวลาออกไปเหตุการณ์เหตุงาน จักสามเดือนนะครับแม่
เอา
เอาป้า
ก็ว่าจังสั่นละเท่านี่
จังว่าสามเดือน
มันคือบ่ล่ะ
บักหลาเรื่องนี้มันว่าถามว่าข้องหนีพอกับแม่สิบ่ได้อายคนบ่
บ่ดอกครับพ่อ คำเหมือนน่ะ สิเฝ้าไปเก็บเงินเก็บทอง แล้วก็สิเฝ้ากลับมาหานวลพิมพ์ครับ
สิให้แม่ไว้ใจเจ้าได้สำใดละคะเหมือน
แม่ครับ โดยสัจจะของลูกผู้สร้าง คำเหมือนให้สัญญาครับแม่
สัญญากับแม่แล้วเด้
สัญญาคือสัญญานะ
ครับ ครับพ่อ
สัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสาม สัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสามเจ้าผู้ชายความนานอย่าลืมเด้ออย่าลืมนะ
เอ๊ะ พอพอพอ หมามึงเนี่ยแม่เทิงกันมันกัดกันซึ่งเขาเจ้าอยู่ไหนเงี้ยเจ้าแม่บ่
หาพ่อมึงดิ
กูร้องเพลง เสียงเจ้าเราเพลงเจ๊เอาเสียงเจ้ามันคือเสียงหมาเจ๊
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่อีพ่อน้องเจ้าอีกแล้ว
บางบางวางไหน
อันนี้นะ
ขอบคุณครับ
เออ เท่าอันนี้ก็ได้ จีเฮ็ดหยังไปอายลูกอายเขา
คนหลายคนหลาย
ฮะ
จะเฝ้านะ
คนหลายที่เท่า
คนหลายครับ
อย่าอย่า เฒ่าพะ
บ่บ่แม่นข่อยอายเพิ่นแล้วที่เท่า
เอาเลยมันได้คุยดี
เท่าเอ้ย
ครับ
ในเมื่อลูกเขาว่าจังซั่นแล้ว ให้ลูกให้เต้าเขาคุยกันเอาเนาะ
คุยกัน ล่าล่ากันสร้างล่ากันเป็นทางการเถอะเด้อ
ครับ
พ่อกับแม่จะพากันไปทะลุ
ธุระ เอา คุณ ม
จ้า
ได้ชักกูบาจะเครื่องนาทีก่อนเด้อ
จ้า
เนี่ยคือหน่อยลงหน่อยลงเถอะ เอ้ยล่ะพี่เอ้ย
อ้าวเป็นหยังคือปัดไม่กันได้บ่เด้อ
อ้าว เป็นหยัง สิลำ เอาล้ำจังไดเป็นหยังจะบ่ให้นวลพิมพ์ล้ำ ไม่กูรับจะหน่อยแน่ ฟังไหน ห้าแตกเต้า อย่าสร้างหลายเด้อผู้บ่าวผู้เดียวกันเด้ เอ้ยล่ะพี่เอ้ย โอ้ยพี่ โอ้ยพี่
โอ้ยกูได้ยินแล้วล่ะมึงบ่ว่าว่าหยังบ่ว่านี่แม่
สามเดือนเพื่อเที่ยวไว้
โอ้
โอ้ยยับเข้ามาพี่จ้ายับเข้ามาน้องสิจังยับมายืนไกลๆตุดน้องโอ้ย ใกล้พ่อ
ไก่เขาว่า
ไก่ตัวน้อง ข้างล่าง เอาว่าไปถือว่ากูเข้าใจแล้วกัน
มาจากไหนล่ะพี่น้องนะ
โอ้ยพี่ บ๊ายบาย
โอ้ย อันเนี้ย
จบแล้ว โอ้อายเอ้ย
มันจะไหนน้องปะน้องนะ
ไปหงายบัดนี้
เด้อ
โอ้น้ออายเอ้ย
คือเสียงใหญ่เถอะ
คนบอกว่าผู้หญิงเขียนไงอันไหนอันไหนมันก็ต้องไง
เฮ้ย
โอ้นอ
โอ้ย
ไอ้พูดอะไร
หันมาพี่น้องสิฟังตั้งใจฟังดีๆเด้ออาย
มาจากไหนล่ะพี่น้องนะ
เปียกเพื่อนหนาพ่อกู
โอ้ย
ไปลูก
ไอ้คำเหมือน
จ๋า
ไอ้คำเหมือนจะไปเหตุการณ์เหตุงานเป็นหยังก็บ่บอกนวลพิมพ์ล่วงหน้าในอ้าย
นวล พ่อกับแม่เพิ่งบอกอายคือกัน พ่อไอ้คำเหมือนหูข่าวกับฝ่าวมาบอกนวลเลย
แต่สั่นคันไอ้คำเหมือนไปเหตุการณ์เหตุงาน การรักษารักษาเนื้อรักษาตัวดีๆส่วนนวลพิมพ์อยู่ทางนี้ก็สิท่าอ้ายกลับมานะจ๊ะอ้าย
ยินนางไข่พาชายเธอ นวลพิมพ์เธอโม ปอง เหียมเสียหางน้องบ่ทันใดสั่งความ
ว่ามาเบิ่งอ้าย
คำเหมือนนี้ผู้รวมประสงค์รวมแต่นางเดียว บ่หวังเที่ยวทำซ้อนเอาไผ่แทนดอกแฟนอาย
โอ้อีหลีนะอ้ายเด้อ
ถึงวันตายบ่ไว้สิ้นทวินคอยบ่คอยเลียง อาสาของคอยรับเลี้ยงเคียงคู่อยู่ในลาน ผักคงขามากายกัน และห้อยลานพระสิงห์อน มาขวางบ่วางหัก จากนวลพิมพ์ได้
ปากหวานหวานดอกอ้ายคำเหมือน
สายผ้าไหมอันแสนสั่นบ่มีวัน มาลายลวง จงคอยพี่สิคืนควงดวงชีวายาลาโลก ไปยกยองผู้อื่นแทนเด้นอ โอ้ย นวลพิมพ์ เอออาย ถ้าอายคำเหมือนนะนวล อายเก็บเงินเก็บทองเลย สิเป่ากลับมาหานวล
มินชัยจ่าพระนวล ซึ่งถึงคำวอนใจหอนละยาม เจ้าผัวแขนแฟนมินน้องมาจองห่างวางพอจำย่านชายลืมให้เติมซ้ำละกำห่วงสัวสโล คอยหลายวันคงลาละโทษดันแด่ผู้เดียวน้อง นอนพิมพ์ปองแต่เพียงเจ้าบ่เอาไผให้เปื้อนอาฟูน ขอเพียงคุณอย่าปล่อยทิมให้พิมพ์ได้แต่ห่วงเงา เหลียวแนมทางหวังห่วงเจ้าสัญญาเก่ากระดันต
นวลเดี๋ยวีเด้อนวล
ความหวังดีที่นวลยินมามิ่งชายให้อายพื้น คำเหมือนคืนมาคงพอ น้อยยังดอกพ่องานแต่ง
ไอ้สิเป่ากลับมาเด้อนวล
สุดความหักสุดความแพงอย่าอาวรณ์ดา ทองลาง นักคอยได้ให้สวงเสือ เด้อพี่ เอ๋ย นวลพิมพ์น้องที่วรชัยยิ้มจวบชีวิตนี้บ่หมายถึงผู้อื่นดอมดอกพี่ผู้ไปหาเงินให้มาหวนคุณคำในอายเด้อ
นวลอยู่ทั้งพี่นะ ก็อย่าลืมคิดฮอดอ้ายคำเหมือนเข้าใจบ่
ก็ต้องกินหอนแล้วเนาะแต่ว่าอายคือเหมือนไปเหตุการณ์เหตุงานนี่ไปเห็นผู้สาวงามๆก็อย่าไปตาสมตาหวานใส่เพิ่นเลยละอาย
อ้ายบ่เคยนอกใจนวลพิมพ์ของอ้ายดอกอ้ายคำเหมือนน่ะมักและก็ฮักอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ
แม่นบ่เนาะ
แต่ว่าก่อนออกเดินทาง โอ้ยมันสาเปียกเด้นวล อ้ายคำเหมือนน่ะสิขอกำลังใจติดไม้ติดมือไปจักหน่อยได้บ่
กำลังใจแบบใดอาย
อยากขอหอมแก้มนวลแต่เทื่อนี่แหม
ที่มาขอหอมแก้มจะได้พี่น้องหนาเวทีหลายกระโดดอยากอายเพิ่นตัว
ยอมให้อ้ายหอมซ้ำเทื่อ
อยากอายเพิ่นคนหลายคือหยังนี่สิมาหอมจังไดเนาะ
ปล่อยหอมอ้ายก็สิหอมคือเก่าล่ะ
เอาคนจูบดาก เป๊ก
อ่า
จูบดากกูเนี่ยแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยไปบ่ได้แล้วเด้อไอ้ ยัง ห้อยแขน เอ้า ผู้หญิง ไปลาเดินทางปลอดภัยเด้อ อันนี้แม่รัศมีน้ำตลกคนเขียนหน้าจ้า
ลายบ่ส่ง ได้สารต่อย
พอดีบ่
คนคอยก็ตามสร้าง เออ ต้อยนี่เด้อ สิขอเป็นแค่กลาง ขวางคอไอ้ไว้ในวัง และคนที่หักกันบ่ใจ เขามีไหมมันเจ็บหลายเออ เออ เหมือนดังตายเนาะทั้งเป็นผู้บ่าวฉัน สร้างทำ กอดผู้ใด อยู่เทียงน้อย
เนี่ย มวน รับจอยหน่อยแล้ว
อยู่นั่นละมันกำลังแฟนเรากอดเขาอยู่มันเฮียงนานอนอ่อนอ่อนสักอ้อยไม่เกรงใจต่อยบ้างเลยมันเสียตอดปวดเหลือแสนแน่รู้ว่าแฟนของเราย้อยเย้ยจูจีก็อยู่เทียงนาไม่ไอ้น้ำตาฟ้าดินบางเลยเขาทำกันอย่างเปิดเผยเขาทำกันอย่างเปิดเผยน้องดีใจจังเลยเจ็บเพราะเทียงนา